สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฮวงจุ้ยเหวินช่างนะครับ วันนี้จะมาให้ตำแหน่งขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์ประจำตัวประจำบ้านนะครับ เรื่องนี้ชินแสส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้านะไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความลับของวิชาแต่ละสำนักนะครับ ส่วนใหญ่พวกครูบาอาจารย์เขาไม่บอกเขาต้องเก็บไว้มั่งอะไรอย่างเงี้ย นะนี่วันนี้ผมมาให้นะครับ ตำแหน่งขุมทรัพย์ของคนและบ้านมันจะมีอยู่สอง สองทิศนะกรณีที่คุณทราบหมายเลขฮวงจุ้ยประจำตัว แล้วก็หมายเลขฮวงจุ้ยประจำบ้านหรือที่เขาเรียกว่าดาวบ้านอะดาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอะไรอย่างเงี้ยครับตามนี้นะตามรหัสตรงนี้นะครับ ไอ้ตำแหน่งขุมทรัพย์เนี่ยมันจะมีอยู่สองทิศคือหนึ่งคือทิศตรงตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองกับตำแหน่งหมอ ตำแหน่งหมอนี่จะเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์คนและขุมขุมทรัพย์บ้านนะครับอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอันนี้คือตำแหน่งขุมทรัพย์นี้นะครับ ถ้าบ้านหลังไหน นะครับ ตำแหน่งห้องน้ำห้องครัวบันไดบ้าน เป็น ตำแหน่งโชคลาภการเงินและตำแหน่งขุมทรัพย์ บ้านหลังนั้น คนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นจะมีปัญหาเรื่องการเงิน รายรับไม่พอรายจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ แล้วเราจะหาตำแหน่ง สองตำแหน่งนี้ยังไงนะครับอันดับแรกหนึ่งคือคุณต้องรู้รู้รหัสประจำตัวของคุณรหัสหมายเลขฮวงจุ้ยซึ่งผมให้ไปในคลิปก่อนหน้านั้น สองก็คือการรู้ดาวบ้านนะครับดาวบ้านก็คือการใช้เข็มทิศมือถือเนี่ย ยืนอยู่หน้าบ้านและหันหลังไป หลังบ้านนะครับวัดดูว่าหลังบ้านคุณทิศอะไรนะครับถ้าหลังบ้านเป็นทิศเหนือนะครับก็เป็นหมายเลขหนึ่งนะดาวหนึ่ง ถ้าหลังบ้านเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นดาวสองนะครับหมายเลขนี้ถ้าเป็นทิศตะวันออกก็หมายเลขสามถ้าออกเฉียงใต้ก็หมายเลขสี่ถ้าตก ตกเฉียงเหนือก็เป็นหมายเลขหกถ้าเป็นทิศตะวันตกก็หมายเลขเจ็ดส่วนทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหมายเลขแปดหลังบ้านเป็นทิศใต้ก็เป็นหมายเลขเก้านะครับพอเราทราบอย่างนี้แล้วเราก็จะหาตำแหน่งขุมทรัพย์บ้านได้ตามนี้นะครับ ตำแหน่งขุมทรัพย์ของบ้านนะครับตำแหน่งโชคลาภการเงินของบ้าน ห้ามเป็น ห้องน้ำห้องส้วมห้องครัวเด็ดขาด ถ้าเป็นแล้วคุณจะมีปัญหาการเงินทันทีวิธีการหาตำแหน่งขุมทรัพย์ นะว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็ไปยืนตรง ตรงจุดไท่จีของบ้านแล้วใช้เข็มทิศมือถือวัดหาดู นะครับ การกระตุ้น เมื่อเรารู้ตำแหน่งขุมทรัพย์ แล้วนะครับหรือว่าตำแหน่งโชคลาภการเงินแล้วการกระตุ้นสองทิศนี้ง่ายนิดเดียวนะครับตำแหน่งขุมทรัพย์แนะนำให้เป็นโต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าว หรือห้องทำงาน ไอ้ตำแหน่งนี้ชอบผลไม้คุณเอาถาดผลไม้ไปวางก็ได้เอาตู้เย็นไปวางก็ได้นะตำแหน่งขุมทรัพย์บ้าน ส่วนตำแหน่งโชคลาภการเงินเนี่ยมันชอบน้ำชอบไม้แทงยอดอ่อน น้ำที่มีการเคลื่อนไหวอาจจะเป็นน้ำผุดน้ำตกอ่างน้ำล้นเป็นตู้ปลาก็ได้ หรือเอาพวกไม้แทงยอดอ่อนที่สามารถอยู่ในร่มเช่นไผ่กวนอิมพลูด่างอะไรพวกนี้เอามาไว้ตรงตำแหน่งโชคลาภการเงิน มันจะช่วยให้การเงินของคุณและคนในบ้านดีขึ้นนะครับ ลองลองไปทำดูนะครับการันตีว่าเห็นผล แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะผมทำมาสิบกว่าปีทำให้กับตัวเองทำทำให้กับ พี่ๆน้องๆแล้วก็คนที่รู้จักตลอดจนถึงลูกค้าของผมเนี่ย ทำแล้วเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนเห็นแบบยั่งยืน เป็น ตลอดชีวิตอะผมทำมาสิบปีเนี่ยผมเห็นผลยาวมาตลอดไม่เคยยอดขายไม่เคยตกนะครับโควิดเข้าถามว่าลำบากไหมก็ลำบากนิดหนึ่งแต่เราไม่ล้มหายตายจากในขณะที่คนอื่นเขาเจ๊งกันระเนระนาดแต่เราอยู่ได้ สบายสบายนะครับ แค่นี้ครับหวัดดีครับ